สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กับดิฉันยุรวรรณผิวเหลืองดีค่ะวันนี้พบกับหนังสือเล่มชีวิตใหม่วิกรมกรมดิษฐ์เช่นเคยค่ะเสนอตอนที่เจ็ดตอนถนนที่สวยที่สุดจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันค่ะผมนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานในตอนบ่ายของวันที่ ยี่สิบ เมษายนขณะที่รถวิ่งผ่านวิวทิวทัศน์ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขาและป่าไม้มากมายถนนสายแปดตัดผ่านภูเขาที่สวยงามและมีรูปทรงแตกต่างกันไปบางก็เป็นหินตั้งตรงบางมีสีสันดูโบราณและคลาสสิกมากจนทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะนึกถึงตามประสานักลงทุนว่าที่ดินติดภูเขาแถบนี้น่าจะสามารถสร้างเป็นโรงแรมได้ดีมากทีเดียวถนนหมายเลขแปดนี้เชื่อมต่อกับเวียดนามและมีโครงการเชื่อมน้ำเทินตั้งอยู่ผมโทรศัพท์หาดอกเตอร์สุบินปิ่นขยันทราบจากท่านว่าบริษัท เอ็ม ดี เอ็กซ์ เป็นผู้ดำเนินโครงการขยายเขื่อนผมไม่ได้พักในเขื่อนน้ำเทินได้ตั้งแต่แคมป์พักใกล้ๆบริเวณที่สร้างเขื่อนถนนสายเส้นนี้ถือเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญต่อลาวอย่างมากในอนาคตเพราะทำให้ลาวมีทางที่จะเชื่อมต่อออกไปยังทะเลได้โดยเส้นทางที่ใกล้ที่สุดคือเส้นทางไปยังเวียดนามเส้นนี้และขณะเดียวกันสินค้าไทยในแถบอีสานเองก็สามารถที่จะส่งออกสินค้าต่างๆจากเมืองท่านี้ของเวียดนามได้เช่นเดียวกันทางเส้นนี้ได้รับเงินสนับสนุนการเชื่อมฝั่งตะวันออกคือเวียดนามไปยังฝั่งตะวันตกคือพม่าจำนวนเงินถึง สามหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐจากญี่ปุ่นและจีนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และถนนหมายเลขแปดนี้เป็นหนึ่งในถนนที่มีโครงการจะขยายให้กว้างขึ้นเพื่อรองรับการเปิดตลาดเสรีอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมได้แวะไปเที่ยวถ้ำกองลอที่ท่านทูตวิทวัฒน์ย้ำว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงโชคดีที่ผมติดไฟฉายกระบอกใหญ่มาด้วยทำให้ผมเห็นความกว้างใหญ่ไพศาลและรูปทรงของหินงอกหินย้อยในถ้ำได้อย่างชัดเจนต้องสารภาพกันตรงๆว่าตั้งแต่เกิดมาจนอายุจะหกสิบปีแล้วยังไม่เคยเห็นถ้ำที่ไหนใหญ่โตมีความสูงและกว้างใหญ่มากเท่านี้มาก่อนแถมยังมีแม่น้ำสายเล็กๆไหลผ่านยาวเจ็ดกิโลเมตรนับเป็นถ้ำที่สวยงามจนน่าอัศจรรย์ใจผมนั่งเรือหางยาวซึ่งใช้เครื่อง ฮอนด้า ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจากไทยยังต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าจะลอดถ้ำนี้ได้ ถ้ำกองลอตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติกองลอผนังถ้ำที่นี่มีลวดลาย ที่ไม่ซ้ำกัน เป็นประติมากรรมธรรมชาติที่สวยงามมาก รวมถึงภายในจุดที่จอดชม มีการตกแต่งไฟสวยงาม นอกนั้นแล้วภายในถ้ำมืดสนิท มีแต่ความสงบเงียบ เสียงน้ำไหลในบางช่วงที่ระดับน้ำต่างกัน หากใครคิดจะมานั่งสมาธิที่นี่คงจะไม่ผิดหวัง เพราะที่นี่สงบเยือกเย็น ทราบจากพี่บุญเลิงว่ายังมีถ้ำเช่นเดียวกันที่นี่มีความยาวถึง สี่สิบสอง กิโลเมตร แต่ยังอยู่ในระหว่างการสำรวจอยู่ เพราะทางลาวยังขาดงบประมาณ จึงยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม เนื่องจากการขยายตัวด้านการก่อสร้างเขื่อนธุรกิจการค้าเส้นทางชายแดนลาว เวียดนามนี้จึงเต็มไปด้วยรถบรรทุกรถเทรลเลอร์ที่สัญจรขนส่งสินค้าไปมา วันนั้นได้พบกับคนขับรถที่มาจากเมืองไทยด้วย เขาบอกว่าใช้เวลาสองวันสองคืน ขนอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างเขื่อนมาจากท่าเรือคลองเตย